สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องทาง เอ็ม ศิริวุธ Official นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นงานยามาฮ่านะครับ เป็นงานถาวรทิดดิ้งชัยภูมินะครับ จะขึ้นอยู่ที่อำเภอจตุรัสนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับพาพี่น้องมาดูบรรยากาศภายในงานนะครับ บางช่วงเอ็มอาจจะตัดออกนะครับ เพราะว่าเพลงบางเพลงก็ติดลิขสิทธิ์นะครับ
ชีวิตถ้าไม่เริ่มสู้เปอร์เซ็นต์ชนะก็เป็นศูนย์
อันนี้คือบรรยากาศนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ
โอกาสก็เพิ่มขึ้นมากเท่านั้น
กว้างขวางมาก งานฟรีนะครับเชิญพี่น้องทั้ง
เร่งเครื่องและปลดล็อกขีดจำกัดที่มี
อำเภอจตุรัสมาห้าม กันมาเบิงมาลำนะครับ เด้อท่านเราบันเทิงศิลป์มาแสดงที่ ลานนะครับลาน ที่ว่าการอำเภอนะครับ
กล้าที่จะไปกล้าที่จะ
อันนั้นก็เป็นมอเตอร์โชว์นะครับ
ยามาฮ่าฟิน
รถเกือบทุกรุ่นนะครับ ที่มาจัดแสดงนะครับ
ถึง31 ธันวาคมนี้
แต่ก็ไม่กล้าเดินไปนะครับเพราะติดลิขสิทธิ์เพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ บรรยากาศกว้างขวางมากเลยนะครับ อันนี้เวทีก็ได้ประมาณ70 60 70%แล้วนะครับ พาพี่น้องย่างเบิงนะครับ บรรยากาศข้างในเป็นยังไง งานใหญ่นะครับ งานใหญ่ อันนี้ก็เป็นศาสตร์ของพี่น้องนะครับเห็นไหม จองไหวศาสตร์กี้นะครับ
ยามาฮ่า Grand Filano ดึงดูดทุกสายตากับสีพิเศษที่เป็นเรา Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ใหม่ ชีวิตมีคลาส smart อย่างมีสไตล์ ที่สุดคือ Max ที่เหลือก็แค่ใจ ใหม่ Yamaha X Max Tech Max
อันนี้คือรถมาจัดแสดงให้ดูนะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้องกว้างขวางมากนะครับ สามารถบรรจุคนได้เยอะมากนะครับ จะพาไปเบิ่งหลังเวทีครับพี่น้องว่าเป็นแนวไหน ทีมฉากเรากำลังเร่งมือนะครับ นางเอก กำลังแต่งตัวออกไปบูธนะครับ สวัสดีนางเอกใบเตยนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอามื้อนี้ก็ได้แต่งหน้าแต่เว้นเนี่ยครับมื้อนี้
วันนี้ขึ้นหน้าไว้เพราะว่าจะไปบูธ
โอ
เรามีบูธสินค้าคือรถยามาฮ่า
้ โอ้แต่ต้องไปบูธ
วันนี้บูธรถยามาฮ่านะคะ จาก อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะมื้อนี้มาจัดงานอยู่เมือง นะคะ ก็เลยต้องขึ้นหน้า แล้วก็แต่งชุดลำตั้งหมอนไปวันนี้จัด้เต็มค่ะ
โอ เพราะวัน นางเอกใบเตยก็เป็นคน ชัยภูมิบ่
แมนค่ะ
เป็นคนอำเภอใดครับเนี่ย
อำเภอคอนสวรรค์นะคะ
โอ้อำเภอคอนสวรรค์
อยู่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้มัน
จังหวัดชัยภูมิ
อำเภอจตุรัสนี่จะไปทางอำเภอสีคิ้วติดโคราช
ติดกับโคราชเนาะ
แม่นแต่ว่าบ้านเอื้อยนั่นสิอยู่
ก็ถือว่าห่างบ้านพอสมควรบ่
บ้านเอื้อยนั่นสิอยู่ทางขอนแก่น ทางไปขอนแก่น
ขอนแก่น
เตรียมตัวก่อนค่ะ
สวัสดีครับ <laughs>
น้องวุฒิตื่นหรือยัง
แม่
วุฒิตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วครับเพิ่น
น้องจอมแจมไม่ใช่เหรอน่ะ แจม รู้ว่าใคร
อันนี้ แม่ๆนะครับ
ดูซิดูซิดูซิว่าใคร
แม่ๆ
ใส่ละ จักรพันธ์
เพิ่นไปย่างข้างนอกครับแม่เพิ่นไปย่างอยู่ครับ
ยางข้างนอก
แม่นครับ
แปะ โอ้ยเพิ่นไปหลายจังหวัดหลายๆคนเพิ่นกูบ่ได้
นี่มอง อยู่เพิ่นครับนี่
นี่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 บวชเขาอยู่นี่
นี่ครับย่างเข้าไปนี่ครับแม่ อันนี้ก็ห่านพาของเฮาได้ครับ บรรยากาศหลังเวทีก็จะแบบ วุ่นวายกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอสตูมนะครับทีมขน ของเรานะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับพี่น้องเพราะว่า เครื่องปั่นไฟยังไม่ทำงานนะครับต้องรอเวลาก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พาพี่น้อง มาเบิ่ง บรรยากาศคร่าวๆด้วยครับ เพราะว่าไม่กล้าเดินเข้าไปบูธนะครับ เพราะว่า ย้านเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> กลัวลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ก็เลย ไม่กล้าเดินเข้าไปนะครับ ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับ ท้องฟ้าก็ มีเมฆนะครับ เมฆหนาพอสมควรนะ เอ็มขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องทุกคนทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ